สวัสดีครับ วันนี้ผมมาปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ ที่วัดสารลอย นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวัดนี้นะครับน้ำเนี่ยนะครับมันไหลมาจากคลอง ลำตะคองนะครับ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ลงสู่แม่น้ำนะครับ มันทำให้ปลาเนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เป็นจุดที่ผมเนี่ยมาปล่อยปลาประจำเลยนะครับ ที่นี่ นะครับ ทีนี้ นะครับส่วนนะครับเอ่อทำไมนะครับถึงต้องปล่อยปลา หน้าเขียงนะครับ เพราะว่าดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็คือว่ากรรมของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นกรรมเกี่ยวกับคนนะครับ เนื่องจากว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยดวงเขาเนี่ยนะครับเป็นผู้นำมาก่อนนะครับ อาจจะเป็นแม่ทัพเป็นกษัตริย์หรือเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมีเอ่อซึ่งมีกรรมนะครับเกี่ยวกับคนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับทำบุญคุณใครทำคุณคนไม่ขึ้น นะครับ การที่จะแก้ไขแล้วก็สะเดาะเคราะห์นั่นก็คือว่าการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ การปล่อยชีวิตปลานั่นเองนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ อันนี้ก็ไปดูเข้ามานะครับในใน ใน YouTube นะครับ ก็ จำมานะครับเฉพาะวันของตัวเอง
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวรีมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิถาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวรีมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิถาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวรีมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิถาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ
มีน้ำตกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมจะให้ดูว่าเออน้ำตกมันสวยงามขนาดไหนนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ อืมเห็นไหมครับ มีไอน้ำมีหมอกมีควัน อารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ซึ่งผมมาคราวที่แล้วเนี่ยนะครับไอตัวหมอกควันตัวนี้ยังไม่มีเลย นะครับ ก็มีแต่บรรยากาศของน้ำตกเนี่ยก็ แต่ก็ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเพิ่มบรรยากาศของหมอกควันเข้ามาอีกโอ้โห นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ บริเวณจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าผู้ที่อยู่ในจังหวัดอยู่แล้วเนี่ยที่ยังไม่เคยมาเยี่ยมชมนะครับเที่ยวชมอยู่ที่วัดสาลอยละลอยเนี่ยนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับลองเข้ามาดูนะครับ เห็นไหมครับ นอกจากนะครับเราจะได้มาทำบุญนะครับทำบุญทำทาน ของเราแล้วนะครับเรายังได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับสูดอากาศนะครับโอโซนบริสุทธิ์นะครับณที่บริเวณแห่งนี้ด้วย นะครับ นะครับเอาแบบชัดๆเลย โอ้ สวยงามจริงๆครับนี่ครับ จุดเช็คอินนะครับ วัดสาลาลอยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตก เห็นหน้าหมอกควัน อือหือ ตรงนี้ตรงนี้ ผมกำลังจินตนาการว่า นั่งสมาธิอยู่ นะครับแล้วก็มีหมอกควันนะครับลอยเข้ามา โอ้นะครับอยู่บนโขดหินเนี่ย นะครับเห็นไหมฮะโอ้โหสุดยอดสุดยอด อยู่โคราชหรือเปล่าฮะ อ๋อมาบ่อย
<laughs> ไม่ค่อยได้มาค่ะแต่ว่าอยู่แถวในเมืองนี่ค่ะ
อ๋ออยู่ในเมืองเลยแหละฮะ
มาจากไหนคะ
ก็อยู่โคราชนี่แหละครับ
อืม
อยู่ในเมืองอยู่บริเวณไหนเอ่ย
แถววัดป่าสารวันนะคะ
อ๋อผมผมก็เคยไปบวชตอนนั้นไปบวชถวายให้ในหลวง อยู่ที่วัดป่าสารวัน
ได้ต้นไม้